สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผมกับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตร 2 ตัวรูด ในงวดประจำวันที่ 27 มกราคม 2567 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ 26 นะครับผม สำหรับวันที่ 26 นะครับผมแอดมินให้รูดอยู่ที่ 0 กับ 6 นะครับผม สำหรับ 0 มาเฉพาะสายวิ่งสายรูดนะครับผมมา 30 แอดมินเจาะข้ามไปนะครับผม 3 ตัวเกือบเข้านะครับผม 530 แอดมินให้อยู่ที่ 730 ผิดไปอย่างละตัวนะครับผมสำหรับ 3 ตัว สำหรับ 6 6 มา 6 7 7 6 ในรอบพิเศษนะครับผม 3 ตัวเข้าโต๊ดนะครับผม สำหรับ FC พี่น้องนะครับผมที่อยู่ในไลน์กลุ่มนะครับผมจะได้ 92 นะครับผม ในรอบ VIP นะครับผมแอดมินจะลงไปทางไลน์กลุ่มอีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับ แนวทางนะครับผมในรอบปกติและ VIP นะครับผม แอดไลน์มาได้นะครับผม TEE 2526 แล้วก็ขีดเป็นกลุ่มฟรีนะครับผม ไม่มีค่าบริการใดๆนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 27 ชอบก็ค่อยตามนะครับผมแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม มันจะให้อยู่ที่ 5 กับ 6 นะครับผม 5 จะมี 51 52 53 54 และก็ 57 สำหรับ 6 นะครับผม 61 63 64 65 และก็ 68 สำหรับเบิ้ลนะครับผม วันนี้ระวังนะครับผมระวังเบิ้ลนะครับผม 11 22 44 55 และก็ 66 สำหรับ 3 ตัวนะครับผม 153 857 864 และก็ 765 FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผมเพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ